น้ำดื่มที่ดีสำคัญกับคุณอย่างไรหลายคนอาจคิดว่าการดื่มน้ำสำคัญเพียงเพื่อดับกระหายหรือเติมความสดชื่นเท่านั้นแต่รู้หรือไม่น้ำคือสารอาหารสำคัญที่สุดของร่างกายเพราะร่างกายมนุษย์มีน้ำเป็นส่วนประกอบมากกว่า70และน้ำยังมีหน้าที่สำคัญในกระบวนการต่างๆของร่างกายเกือบทั้งหมดและนี่คือสิ่งยืนยันว่าร่างกายขาดน้ำไม่ได้น้ำดื่มที่ดีจึงต้องสะอาด แล้วน้ำที่คุณดื่มละ่ะมาจากไหนนอกจากความสะอาดแล้วน้ำดื่มที่ดีควรมีค่า pH เป็นด่างอ่อนๆและมีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายเช่นแมกนีเซียมแคลเซียมเหล็กสิง,ซ,งซึ่งพบได้ในน้ำที่มาจากแหล่งธรรมชาติจะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถทำน้ำแร่อัลคาไลา์ดื่มได้เองที่บ้านและนี่คือนวัตกรรมใหม่ที่ผสมผสานเทคโนโลยีกับธรรมชาติเข้าด้วยกัน เพื่อน้ำดื่มที่มากกว่าความสะอาดและดีต่อสุขภาพอย่างแท้จริงกับ9ขั้นตอนการกรองคุณภาพขั้นตอนที่1 PP กรองตะกอนขั้นตน้นความละเอียด5ไมครอนขั้นตอนที่2 activated carbon กรองกลิ่นสีคลอรีนสารอินทรีย์สารเคมีตกค้างขั้นตอนที่3 KDF 55กรองสารเคมีโลหะหนัก ขั้นตอนที่4 a l อ m a ค Ball กหินแร่จากธรรมชาติที่ดีที่สุดลิขสิทธิ์เฉพาะของเอ้ลค a มเพิ่มแร่ธาตุแมกนีเซียมและแคลเซียมในน้ำปรับสภาพน้ำให้มีความเป็นด่างและปรับโมเลกุลของน้ำให้มีขนาดเล็กลงเพื่อประโยชน์ที่ดีต่อร่างกายขั้นตอนที่5 Activated Carbon กรองกลิ่นสีคลอลีนสารอินทรีย์สารเคมีตกค้างรอบที่2ขั้นตอนที่6 ซิ l เวอร์อิมเพล็กเนตแอคทิเวตต์คารบสารคาร์บอนเคลือบเงินช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคแบคทีเรียขั้นตอนที่เ a l อาคาแมกบอลเพิ่มแร่ธาตุแมกนีเซียมและแคลเซียมรอบที่2ขั้นตอนที่8 U.F. Membrane ความละเอียดการกรอง0.01ไมครอนสามารถกรองเชื้อโรคแบคทีเรียรวมทั้งสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้ขั้นตอนที่9 โพสิฟเว e ร์อินเท n เนตแอคทิเวเต็ดคารบสารคาร์บอนเคลือบเงินช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคแบคทีเรียและช่วยปรับรสชาติน้ำก่อนดื่มอีกด้วย a l ลคาแมกมินเนอรัลแอนด์อัลคาไลวน้ำที่ให้มากกว่าความสะอาดเพื่อสุขภาพที่ดีกว่าเพื่อทุกคนที่คุณห่วงใย a l ลคาแมกมิ e เนอร a n ลแอ k a l อัลคาไลวอเตทุกหยดอัลคาแมทเพื่อสุขภาพที่ดีกว่า